ระโงก ระโงกป่ายูคา
พันตา
เปิดพี่น้องเปิดนี่ เรากำลังบานงามมากันแก่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวรองคือเก่าครับมื้อนี้พา มาลอเก็บเห็ดขาวเห็ดดินเห็ดยูคานะครับเนาะเป็นเห็ดขาวแล้วครับมื้อนี้เห็ดดินเนาะ ฟ้าครึมๆมาจะสวยเลยมาทางบ้านดงนะครับบ้าน ดงคานะครับอำเภอบ้านดงนะครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งพี่น้องนะ มาสวยๆมื้อนี้ มาธุระทาง บ้านดงคา ระโงก ระโงกป่ายูคา เปิดพี่น้องเปิดนี่ มื้อนี้พ้อเห็ดระโงกอีกแล้วครับ
ดอกโอ้ยเคลียร์ให้อ่องป้าให้เคลียร์ใหม่ๆด้วยนี่
ใหม่ๆอยู่ก็เจ้าเห็ดปวก
นี่ครับ เห็ดระโงก
ก็เจ้าเห็ด
พี่น้อง มีดอกเดียวนะครับเห็ดระโงกเห็นดอกเดียว เห็ดระโงกป่ายูคา อยู่บ้านดุงครับพี่น้อง มาเก็บกันเลยครับ
หาหมูหาหมู
ดึงเอาเลยมันไม่ได้อยู่ ได้มาแล้วเห็ดระโงกหลุดโบกแล้ว ดึงมาขามันหลุดโบก
นั่นดอกมันนี่เหรอ เอ้ยถึงลงมา
ได้แล้วลองลอง
อืม
ลองมึงว่าบ่นี่แหม เก็บใส่กันบ่ลอง
พอหนึ่งดอกครับแล้ว อยู่กลางร่องเลย ดอกนี้บ่แก่ครับแต่ว่าถือฝนนี่ พออีกดอกหนึ่งพอ หนึ่งดอกครับ ดอกกำลังบานงามมากันแก่ สองดอกครับ บริเคลียร์แล้วผมย่างหา <coughs> เห็นขาวๆก็จะเก็บเอา หนึ่งดอกหนึ่งครับ โอ้มาที่สวยกันได้อยู่ครับ มาที่สวยที่มีเก็บ <coughs> เด็ดขาครับ กี่เดียนเลยเนาะ กี่เดียนบางคนก็เจ้าก็กินอันนี้ไม่ได้กิน แต่ว่าเก็บไปก่อน เอามา เอามาถุงมาใส่ มันก็ไม่หรอกเก็บแป๊บเดียวเลย ก็จะเครื่องถุงแล้ว
มันก็ยังเอานี่เห็ดกุ้งนกนี่เห็นบ่ นี่ มันกินได้อยู่
คอย คอยติดมานำซื่อ
สองดอก
เห็นไหมไม่สองดอก
สองดอก
นี่คอยคอยนึกว่าไม่เห็นขี้เดียน
บ่แม่นเห็ดอุ้งนกก็จะเอาไปหมกมันหอมอยู่ที่ไหนเขาจะเอาไปขายที่ตลาด
นั่งไก่เอ้
มันคือบ่เห็น
ขาวนี่ขาวน้อยๆ
มันคือบ่เห็น
เอาแม่ เห็ดไตเบี้ยมันมา
เห็ดปวก
เห็ดปวกบ่
เออนี่เด้นี่เด้เห็นบ่
เอ้ ย จอมันพอเห็ดปวกครับจอมันพอเห็ดปวก
นี่สองดอกมันแม่นบ่
เห็ดปวก จิกน้อยครับน้อง เห็ดปวกอยู่ป่ายูคาครับ ป่านี่มันมียา ฆ่าหญ้าได้อน้อง บ่ได้ไปเก็บบ้านโคกกลางระวังเด้อเพิ่นว่า
โอ้ห้อยเขาเจ้าเอาเลยนี่
อืม
บ้านโคกกลางใส่ยาฆ่าหญ้าบ่น้อง
เอาหมด อืม เฮาก็เลยได้ ว่าเขาเจ้าจงไว้ให้
อืม ลกเอาโลด
ยาย
สามดอก
ยายอ่องห้อยเคียไหม
อืม อืมเฮา คันเห็ดปวกเกิดขึ้น
หมูมันอีก
เขาเจ้านี่ห้อยเขาเจ้าเคีย
อืม ผมก็พอเห็ดปวกกันพ่อน้องนี่
มันเห็นมีอันละดอกเนาะ
ดอกน้อยๆมองละดอกสองดอก
เขาเจ้าเอาไป
มองละดอกครับดึงเลย นาน เห็ดปวกกีกครับ สะสมมองละดอกพ่อได้ปนครับ
คือบ่พอเป็นอันนี้นะ
เดี๋ยว เขี่ยหางมันออกกัน
หมูใหญ่ๆได้ที่เดียวเมื่อบ้านเลย
เขี่ยรากมันออก เห็นอีกแล้วเนี่ย เห็นนกขุม
เฮ็ดยูคาบ่เอ้ยเฮ็ดดินบ่เฮ็ด
เป็นขุม ปวก พ่อทีละดอก
เฮ็ดมัน
นี่เอา
มันคือบ่เป็นดอก
พ่อทีละดอกเห็ดปวก
อืมดึงเอาโลด มันคือบ่เป็นหมู่เอา
จี ไม่ดึงมันก็ขาดดึงมันมาขึ้น
ติ อืม นั่นดิ
เอาเจ้าก็งัดขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวมันงัดบ่อยมัน มีปนหนึ่งในเครื่องถุง เครื่องถุงเพิ่นให้มา มันออกมาสรุปเห็ดปลา มาเก็บเห็ดขาวนะก็ได้เห็ดปวกพร้อมครับนี่ นี่ได้จักปนหนึ่งนะนี่อันนี้ก็ได้ ได้ละโงกดอกหนึ่งอันนี้ได้เครื่องถุงแล้วเครื่องถุงนี่เพิ่นให้มานะครับเรา เอา สำหรับนี้เอาไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ